ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกับช่องบากกะเหลินดับซิ่งนะครับ นี่ วันนี้ก็เริ่มเก็บงานเหยียบย่ำ นี่เขาจะทำเป็นโรงงานนะครับ นี่เขาจะทำเป็นโรงงาน เป็นโกดังเก็บผ้านะครับ เป็นหักลง นี่เหยียบย่ำให้อย่างดีนะครับ ไม่เกลี่ยมั่วตุ๊ไม่ นี่ก็โรยทราย เดินย่ำ วันนี้ได้เจ็ดเที่ยวนะครับ เขียวเหนียวซับวันนี้ได้เจ็ดเที่ยว เมื่อวานได้ 10 เมื่อวานได้ 10 เที่ยวละ 500 ครับ วิ่งเที่ยวละ 500 นะครับ ไม่มีหัก นี่ก็ส่งงานแล้วนะครับ เมื่อวานก็รั่ว อันนี้รถรออยู่คันนี้นะครับ นี่รถเสี่ยบอลนะครับ เงาวับ โอ้ ไม่ถนอมช่วงล่างเลยนะครับคันนี้ เหยียบย่ำอย่างเดียว กดอัดให้อย่างดีนะครับ ทรายโรยก็เทปูนได้เลย ครับ ขอส่งงานนะครับ สวัสดีครับ